มามาเก็บหมากโทงเทงกันอีกค่ะ เหลืองเต็มเลยรอบนี้ เก็บไปกินเพราะมันเป็นยาสมุนไพร มัน มันเป็นแบบเหมือนมันหมาก บิ๊กบอรี่อันแหละ บำรุงสายตา เป็นสมุนไพร อย่ามองข้ามสมุนไพร ของไทย อร่อยนะคะ เหลือง สุกเต็มเลย ปกติต้นเขาไม่ไม่เป็นอย่างนี้นะคะ ผักลงเฉยๆมันจะสูงกว่าทุเรียน เนี่ย ต้นเขาจะขึ้นอย่างเงี้ย ขึ้นสูงอยู่ เยอะเลย ไม่ถอนทิ้ง เพราะว่าเรารู้อยู่ว่ากินได้แล้วไม่ถอนทิ้ง ปล่อยให้เขาสุกแล้วเราก็มาเก็บเอา ยังมีอีกต้นหนึ่งนะอยู่นู้นไกลๆนู่นเดี๋ยวเก็บตรงนี้เสร็จแล้วจะไปเอาเก็บตรงนู้นอีก เดี๋ยวเก็บเสร็จแล้วจะให้ดูอีกทีนะคะ ว่าจะได้เยอะขนาดไหน อืม ชิมดูอร่อย ยังเหลือเยอะอยู่นะ แต่ว่ารอให้เขาเหลืองเหลืองแห้งไปอีก ยังเยอะอยู่ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น ต้นนี้ยังไม่สุกค่ะ นี่ไงต้นเขา ต้นเล็ก นี่ไงลูกเขา ต้นโตหักละ จบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ